รถเข้าใหม่คันนี้นะครับ สไตล์ผู้บริหารแต่ว่าประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นเจ้าตลาด นี่คือ Toyota Camry Hybrid ปี 2022 เลขไมล์น้อยมาก ๆ สภาพสวยเหมือนใหม่ ใครสนใจห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยครับ คันนี้นะครับ Toyota Camry Hybrid นะฮะรุ่น Premium Luxury นะครับด้านหน้านี่คือสวยๆเลย สีของเขานะครับเป็นสีแบบเคลือบมุกนะฮะเป็นมุก 3 ชั้นนะครับเคลือบจากโรงงานมาแบบนี้นะครับ ไฟหน้าที่เป็น projector lens LED มีไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟตัดหมอก กระจังหน้าที่มีความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง และโลโก้ Toyota นะครับที่เป็นโลโก้พลังงานทางเลือกมีกรอบสีฟ้าแบบนี้นะครับคือด้านหน้าเนี่ยผมการันตีเลยนะ ความสวยนี่คือระดับนางฟ้าเลยนะครับสวยมากๆเลยนะ ใครอยากจะได้เนี่ยเอาไปใช้งานนะ มาดูที่ONE2AUTO ได้เลย คันนี้สวยจริงๆ การันตีเลยนะครับ และนี่ก็คือหัวใจของรถคันนี้เลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์คือบอกได้เลยว่าสวยเหมือนใหม่นะฮะแล้วก็เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วย ไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับ หรือว่าจะเป็นตะเข็บด้านข้าง เบ้าโช้คนะฮะสีแต้มอยู่ครบทุกอย่าง แล้วก็warranty ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะฮะทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเยอะนะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนี่คือทำได้ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ อัตราสิ้นเปลืองขนาดนี้ผมว่าตอบโจทย์ในการใช้งานในเมืองด้วยนะครับนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้สภาพด้านหน้าคือสวยใสๆเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีการชนด้านหน้าแน่นอน อันนี้ผมการันตีเลย รถบ้านแท้100%ด้วย เครื่องยนต์นะครับ ก็ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ E-CVT นะ เน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แล้วก็นุ่มนวลครับ ตอบโจทย์สไตล์ผู้บริหารแน่นอนครับ คุณผู้ชมดูสิครับ นี่คือล้อแม็กของรถ Camry คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น multi-spoke นะฮะ ก็คือเป็นแบบซีกๆแบบนี้นะ สีของเขาเป็นสีแบบ two-tone นะครับ โครเมียมปัดเทาเข้มแบบนี้นะ สภาพนี่คือไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลย รุ่นนี้นะครับ รุ่นท็อป Full Option แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Sunroof Option ฮะ กระจกมองข้างที่มี Blind Spot Monitor แล้วก็เป็นแบบปรับพับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย สีสันสวยงามนะฮะ ติดฟิล์มแล้วรอบคัน มือจับประตูนะครับ ไม่ใช่ระบบ Keyless Go ธรรมดานะครับ เขาเป็น Key Smart Entry นะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันความสะดวกสบายก็จัดเต็มมาให้เช่นกันนะ สีนี่คือสวยรอบคันเลย สวยแบบเดิมๆทุกอย่างเหมือนออกจากป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยจริงๆครับ ใครสนใจรถสไตล์ผู้บริหารนะ คันนี้ก็มีการตรวจสภาพรถจากกู Inspection และก็บริษัทชิคนะฮะ และก็อื่นๆครับ ตรวจถึง 344 จุด ถามว่าตรวจอะไรบ้าง ตรวจโครงสร้างช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์ แล้วก็ระบบการทำงานไฟฟ้า รวมถึงในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะ แล้วก็มีใบรับประกันด้วยนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ประหยัดน้ำมันเทียบเท่ากับอีโคคาร์บางคันเลยนะ แต่ว่าราคานี่คือย่อมเยามากๆ หายจากป้ายแดงเนี่ยเกินครึ่งเลยนะฮะ ก็ประมาณสัก 5-6 แสนบาทได้นะ ถ้าสนใจนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะติดต่อปรึกษาได้ที่เบอร์โทร 0616745885 เบอร์นี้เบอร์ฮอตไลน์นะฮะติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ และด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายคือสภาพสวยๆเลยนะฮะ มีโลโก้โตโยต้าที่เป็นโลโก้พลังงานทางเลือกคือเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะ รวมถึงกล้องมองหลังนะครับ สภาพสวย ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตรงนี้เปิดท้ายขึ้นมาดูเลย ใครๆที่เคยใช้ Toyota Camry นะครับผมบอกก่อนว่ารถที่เขาน่าใช้เพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระของเขาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้นะสนใจต้องรีบทักเข้ามานะครับด้านท้ายนะครับฝากระโปรงเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ครับนี่คืออุปกรณ์แม่แรงนะครับแล้วเปิดด้านท้ายขึ้นมาดู อึ๊บ เราจะเห็นว่ายางอะไหล่ก็อยู่ครบไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนนะอ่างนี่คือสีสวยเลยนะครับสีไข่ไก่อยู่ครบเลยนะสภาพสวยสมบูรณ์ครับแล้วก็ด้านท้ายนี่คือการันตีว่าไม่มีการชนด้านท้ายแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบ Camry คันนี้นะครับมาจับจองได้เลยนะอย่ารอช้านะครับเพราะว่ารถสวยๆอยู่กับเราไม่นานครับอ้าวคุณผู้ชมครับผมกำลังเล่น sunroof option อยู่นะคันนี้มี sunroof option ด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมดูอยู่นี่ก็คือจะเป็น book service นะครับคันนี้มี book service อยู่ครบอุปกรณ์ครบสภาพสวยประวัติสวยเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะฮะ warranty ในส่วนของตัวรถแล้วก็ไฮบริดนะฮะยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะฮะนี่โอ้โห sunroof option รุ่นท็อปนะฮะเบาะภายในถามว่าเป็นยังไงเบาะภายในเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับจากด้านข้างตรงนี้ก็ได้ด้วยเห็นไหมใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สภาพเบาะคือสวยแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงพนักพิงแล้วก็ที่รองก้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบ pin spot นะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยสีสันสวยงามครับเบาะหนังนี่สภาพสมบูรณ์นะฮะแล้วก็การตกแต่งคอนโซลเนี่ยใช้วัสดุที่เป็นแบบดำแบบ black high gloss นะฮะคือดำเงาแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับลายแบบไทเทเนียมนะฮะตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะให้ความรู้สึกหรูหราน่าใช้งานนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเครื่องเสียงนี่คือใช้ JBL Surround Sound System รอบคันเลยนะเรียกได้ว่าใครชอบฟังเพลงคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะสลูปมีนะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะฮะใช้เป็นยี่ห้อของ JBL นะครับรวมถึงเครื่องเสียงด้วยนะเครื่องเสียงคันนี้ใช้เป็น JBL Surround Sound System ให้น้ำเสียงที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยฟังเพลงก็เพราะนะฮะนอกจากนั้นนะครับ FM AM ฟังได้หมดเลยรวมถึงการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็เชื่อมต่อได้ครับแล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันได้ด้วยการตั้งค่าก็ตั้งค่าได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ Information นะของตัวรถสามารถดูในส่วนของการทำงานของรถยนต์คันนี้นะในเรื่องของพลังงานก็ได้หรือว่าเช็คดูประวัติก็ได้ด้วยนะครับว่ามีการทำงานเนี่ยปกติไหมเป็นอย่างไรอดีตกับปัจจุบันเป็นยังไงบ้างสามารถเปรียบเทียบพลังงานได้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะถัดลงมานะครับในส่วนของ Air Condition นะครับ แอร์เองเนี่ยเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้ที่เป็นนาโนนะฮะแล้วก็เป็นแยกซ้ายขวา Dual Zone นะครับแล้วก็มีระบบแอร์ออโต้ด้วยแอร์นี่คือเย็นฉ่ำเลยแอร์แถว2ก็มีมาให้นะครับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งาน option นี่คือเยอะจริงๆนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ option พิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็น Wireless Charger นะครับแล้วก็สามารถที่จะไม่ใช้งานก็ได้นะฮะแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้สามารถวางของได้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเขาใส่ใจในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสภาพสวยนะครับแล้วก็มีการหุ้มหนังตกแต่งเนี่ยคือสวยงามนะครับมีลายไม้ด้วยตรงฐานเกียร์นะที่วางแก้ว2สล็อตแล้วก็ตรงนี้ครับโหมดการขับขี่นะกดอย่างเดียวก็ใช้งานได้แล้วนะฮะมีโหมด Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode รวมถึงถัดมานะครับก็จะมี การขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือ EV Mode แล้วก็ระบบ Hold Brake นะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันจะเต็มเลยครับผมพวงมาลัยของ Toyota Camry นะฮะก็หุ้มหนังนะฮะเป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้เลย คือสภาพคือสวยนะครับไม่มีริ้วรอย รอยถลอกไม่มีเลยนะครับ เหมือนใหม่มากๆนะฮะสีสันสวยงามครับผม แล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะครับที่เป็น Toyota Safety Sense นะฮะไม่ว่าจะเป็นBlind Spot Monitor Lane Keeping Alert ระบบช่วยเบรกก่อนเกิดเหตุการณ์ชน Adaptive Cruise Control อันนี้มีมาให้หมดเลยนะ ใครที่ต้องการใช้งานรถแบบว่าระบบความปลอดภัยเยอะๆ คันนี้คือตอบโจทย์นะพวงมาลัยคันนี้นะครับ หลังพวงมาลัยเขาจะมีนี่ครับ Paddle Shift นะฮะให้มาด้วยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะฮะเลขไมล์น้อยมากๆ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 59,000 โลเท่านั้น โอ้โห สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ผมดูเหมือนผู้บริหารบางอย่าง เปิดตรงนี้เลย โชว์คุณลูกค้าซะหน่อยนี่ครับ นี่คือ sunroof option นะครับ คันนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นท็อปนะ มี sunroof option ให้ด้วยครับ ห้องโดยสารแถวหลังนะฮะเบาะที่นั่งแถว2เนี่ยคือห้องโดยสารกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆหรูหรามากๆเลยนะฮะมีแอร์แถว 2 ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเบาะที่นั่งก็นั่งสบายนั่งนุ่มมากๆ หนังคือสภาพสวยมากๆ ตรงกลางนะครับที่เท้าแขนนี่ดึงลงมาเนี่ยคือวางแก้วกาแฟได้อย่างเดียวไม่พอนะ ยังมีในส่วนของการควบคุม air condition ด้วย และนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันเพิ่มความสะดวกสบายเยอะจริง ๆ นะครับ และก็น่าใช้งานมากๆเลยครับ เป็นรถไซส์ใหญ่ที่ประหยัดน้ำมันสไตล์ผู้บริหารเลยนะฮะ แต่ว่าที่สำคัญคือสภาพสวยมาก ๆ ด้วย ปีใหม่ไมล์น้อย ปี 2022 ไมล์เพียงแค่ 59,000 โลเท่านั้น คันนี้นะครับ ตอนป้ายแดงนะฮะในรุ่นนี้ Premium Luxury นะครับไฮบริดนะฮะ ราคาเคยขายอยู่ที่ประมาณ 1,899,000 บาทนะ วันนี้ONE2AUTO ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทเลยนะ คันนี้เราขายเพียงแค่ 1,299,000 บาทเท่านั้น ต้องการจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 21,000 บาทต่อเดือน ก็เป็นเจ้าของรถ Toyota Camry Hybrid คันนี้ได้แล้วครับ ต้องการจัดไฟแนนซ์กับONE2AUTO ก็ง่ายๆครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะ เช็คเครดิต 1 ชั่วโมงรู้ผลรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลย และที่สำคัญนะฮะรถของONE2AUTO ทุกคันนะ เป็นรถบ้านแท้100%การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน ที่สำคัญคือไม่มีการกรอไมล์เป็นไมล์แท้ทุกคันครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 เบอร์นี้เป็นเบอร์ฮอตไลน์ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย และช่องทางออนไลน์อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok โดยเฉพาะเว็บไซต์นะฮะ www.onetwoauto.com นะฮะตรงนี้นะฮะเรียกได้ว่าใครต้องการข้อมูลนะ ตัวรถรูปรถนะฮะรูปรถนี่มีทุกมุมเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถข้อมูลรถเนี่ยมีครบเลยนะ ใครอยากได้ข้อมูลก็ดูใน www.onetwoauto.com ก็ได้นะครับ บริการตลอด 24 ชั่วโมงโดยแอดมินนะครับของ ONE2AUTO เองครับ รถสวยๆ แบบนี้ สไตล์ผู้บริหารแบบนี้ราคาดีแบบนี้นะครับ ใครต้องการใช้งานก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค